สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเรามารีวิวแกะกล่องกันนะคะ ได้รับของจาก DHL นะคะ เป็นพัสดุแรปมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาเปิดดูความเรียบร้อยด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เป็น ของแถมนะคะที่ได้มาอันนี้จะเป็นสเกลนะคะ ก็คือเป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะโอเคหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีสายชาร์จมาด้วยนะคะ เป็นแบบระบบชาร์จไฟนะเพื่อนๆก็คือแบบ ตรงนี้ก็คือรูเสียบไว้ชาร์จนะคะ เป็น USB นะเพื่อนๆแล้วก็มีคู่มือ ให้มาด้วยนะคะนี่ของแถมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งกันดีกว่า ค่ะก็ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะปาสั่งเป็นสี เขียวแมทมัทฉะมานะคะ ก็คือสีเขียวมัทฉะนั่นเอง เครื่องหนักมากนะคะของ KitchenAid นะคะปาสั่งมาทำเค้กค่ะ ก็ ข้างในพอเราดึงออกมาใช่ไหมคะที่โฟมเนี่ยนะเพื่อนๆมีหัวตีใบพัดสองหัวเนี่ยอันนี้เป็นหัวตี ขนมปัง อันนี้หัวตีใบพายนะคะ อันนี้ไว้ตีเนยให้คลายตัวตีครีมชีสอะไรพวกนี้นะคะ หนักนะเห็นอย่างนี้ไม่ใช่พลาสติกนะคะเพื่อนๆนี่ นะ ต่อมา นี่ปลดล็อกเพื่อยกหัวขึ้นแบบนี้นะคะหนัก คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อเครื่องตีเค้กแบบตั้งโต๊ะนะคะเพราะทุกครั้งที่ทำขนมเนี่ยปาจะใช้เครื่องตีแบบมือถือนะคะ อันนี้เป็นหัวตีตะกร้อซึ่งใช้ตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำเค้กก็รู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกหนึ่งหัวอันนี้เป็นหัวตีใบพายที่มีซิลิโคนหุ้มมาให้ด้วยนะคะ นี่แหละ มีทั้งหมด4หัวตีนะคะแล้วก็โถ นี่ อันนี้เป็นโถที่แถมให้นะคะ โถที่เขาแถมให้มาตัวนี้เป็นโถสเตนเลส3ขนาด3ลิตรนะคะ แล้วก็โถที่มากับตัวเครื่องตัวนี้เป็นโถ5ลิตรนะคะ เขาเรียกคอร์สนะ5คอร์สนะคะ 4.8 ลิตร ก็ ตัวนี้นะคะตี ไข่ขั้นต่ำได้2ฟองนะคะไข่ขั้นต่ำ2ฟองแล้วก็สูงสุดประมาณ 6-7 ฟองแล้วแต่ขนาดของไข่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ เดี๋ยวก็ จะลองเปิดเครื่องดูนะคะ หนักหนักมากยกนี่โต๊ะสั่นสะเทือนเลยนะคะไม่มีแรงยก ค่ะก็อย่างอื่นก็ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ใส่แบตเตอรี่แปลงนะคะจะเป็นสีดำๆยาวๆกลมๆซึ่งต้องใช้ไปนานมากนะคะก็จะต้องเปลี่ยนตรงนี้ทีหนึ่งเป็นตัวแปลงไฟนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว KitchenAid เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากอเมริกานะคะ และอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกความเร็วเครื่องนะคะ ได้สูงสุด 10 นะคะเพื่อนๆ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวเปิดกล่องพัสดุจาก DHL นะคะ ที่สั่งกับบริษัท KitchenAid นะ สั่งมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ถึงปลอดภัยดีสภาพภายนอกปลอดภัยดีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลองไฟตอนที่เราจะทำเดี๋ยวเราค่อยไปลองเครื่องกันนะคะว่ายังไงเป็นยังไง มาค่ะเดี๋ยวปาจะทดลองเปิดเดินเครื่องให้ดูนะคะ นี่ เมื่อกี้ทดลองครบถึง speed 10แล้วนะคะ ใช้งานได้ดีเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นว่าใช้งานได้ดีนะคะ โถเถออะไรอย่างนี้เรียบร้อยดีนะ ตัวกันกระเด็นนี่สำหรับโถไซส์นี้นะคะ โถไซส์เล็กวางแล้วมันไม่พอดีกันนะ นี่แหละค่ะ เท่านี้เองนะคะสำหรับรีวิวเปิดกล่องของ KitchenAid นะคะ รุ่นนี้ รุ่นกลัวออกเสียงไม่ถูกนะคะ นี่นะคะนี่คือชื่อรุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ